ฮึบอุ้ยโอเค And keep and on and keep on and keep
อ๋อ
on โอ้ยังไม่อิ่มเลย พี่คะ
ค่ะพี่ค่ะขออีกสาม
ขออีกสามชิ้น
ขออีกสาม
and keep on and keep กดแล้วอ้อม and keep on อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ทุกคนตั้งใจเลอกันมากเลยฮะเราต้องอะไรสวยๆก่อน ก่อนอื่นอะไรสวยก่อนนะ
ตะเกียบ
ตะเกียบสวยขอดูหน่อยสิไหนคนตอบตะเกียบสวยไหม สวยมาก ไหนดูสิอ่ะเปิดก่อนเปิดก่อนคีบอ่ะหนีบไว้นะหนีบไว้นะ
ไม่อยากทำตัวเอง
and คีบมา
ไม่อยากทำตัวเอง อะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะคีบมาให้ครูสวยๆไหนเปิดตะเกียบไหมสิชึบอันนี้ต้องหนีบกันเปล่าถูกต้องคีบมาไหมขอบคุณค่ะอ่าดีมาก ทุกคนบางคนขี้โกงครูเมย์แบบนี้ สมมติตะเกียบเปิดทำอย่างนี้ ตะเกียบเปิดพอตะเกียบปิดปุ๊บอย่างนี้ ถูกไหม
ไม่
ไม่ถูกบางทีก็บางคนก็ขี้โกงแบบนี้ ตะเกียบเปิด ตะเกียบปิด ปิดก็เอาแบบนี้ เปิดปิดเปิดปิดอันนี้ถูกไหม
ไม่ใช่อย่างนี้
เปิดปิดเปิดปิดอันนี้ถูกไหม
ไม่
ไม่ถูกตะเกียบทั้งแท่งใช่ไหมคะ
แต่ไม่อยากคะ
ทั้งแท่งใช่ไหมคะ ใช่ทั้งแท่งคีบมาทั้งแท่งนะ ถูกต้องคีบมาทั้งแท่ง เปิดทั้งแท่งใช่ไหมคะ
เอ้า
and คีบทั้งแท่งใช่ไหมคะ
หยิบไม่ถึง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเก่งมาก อีกรอบหนึ่งไหวไหมคะ
ไหว
ไหว เก่งที่สุดห้องนี้เก่งที่สุด
อุ้ยยังไม่ได้กินเลยเลย
ฮึบตัวสวยตัวเองอยู่ไหน ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากกินแล้วว่าอิ่มอ่ะหนูยัง
งั้นคีบให้คุณครู
อิ่ม เนี่ย
คีบใส่ในถุงไว้
โอเค
โอเค เก็บฝากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
อิ่มยังอิ่มนะ พี่หนูชอบกินทุกอย่างไม่อิ่มอ่ะ
โอเค ปามี่วันนี้ชุดสวยมากเลยอะค่ะ
เรายังไม่อิ่ม
ต้องเต้นสวยด้วยนะคะ
ยัง ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มปามี่ทานเองคนนี้เขาอิ่มแล้ว เขาคีบให้คุณครูงั้นคุณครูไม่ต้องคีบแล้วนะ
หนูยังไม่อิ่มหนูอิ่มแล้ว
หนึ่ง
หนูยังไม่อิ่ม
Exercise
หนูก็ยังไม่
warm up.
แล้วตัวสวยตัวเองอยู่ไหนเพลงมาแล้ว
อิ่ม ใช่เท้าหรอกเรา
and จุ๊บกัน and the glow เออจุ๊บกัน and อ้ำ and keep and อ้ำอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
พี่คะ
พี่คะ
ขออีกสามชิ้น
สาม ขอสามชิ้น
and คีบมาอ้อม
อ้ำ
and keep คอยาวไว้ลูกอ้อม and keep อ้อม
อ้ำ
อิ่มยัง
มามีเพื่อนตาม
อิ่มแล้วจะท้องอ่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ